อันนี้ผมจะมาสอนหลักการการทำโจทย์ ตัวของ สมดุลนะครับให้ไว ก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ย เราสามารถตัดช้อยได้เลย นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นการคูณตัวเลขเข้าหรืออะไรเข้าเนี่ย มันจะกลายเป็นเลขยกกำลัง มันจะไม่มีทางแน่นอนครับที่จะกลายเป็นตัวบวกลบกัน เพราะงั้นเนี่ยเราสามารถดูจาก choice ตัด choice ได้ อันนี้เนี่ยดูเป็นไปได้ เราติ๊กไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้เป็นบวกลบกันเป็นไม่ได้แน่นอนครับผม ตัวนี้ก็คูณเข้ามาเป็นไปไม่ได้ ตอบข้อ 2 ครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยเลย เขาบอกว่า กำหนดให้ k1 k2 k3 เป็นค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยาทั้ง 3 จงหาความสัมพันธ์นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า k1 เท่ากับ k2 กำลัง2คูณ k3 โอเค แล้วก็ ดูก่อนว่า k2 กำลัง2เนี่ยมันก็คือการคูณ 2 เข้าไปนะครับ ทั้งสมการนะครับ คูณ 2 เข้าไปทั้งสมการเนี่ย ทำไมถึงต้องเอาไปยกกำลัง2เดี๋ยวผมจะเขียนตรงนี้ให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมการ a บวก b นะครับ จะได้ c ได้ c นะครับเท่ามีค่าเป็น ค่า kx นะครับ ผมเขียนสมมุติเฉยๆนะ ถ้าเกิดว่าผมคูณ 2 ทั้งสมการใช่ไหม ก็จะได้ว่า ตอนแรกเนี่ย kx จะมีค่าเท่ากับ c ส่วนด้วย a กับ b ใช่ไหมครับ a คูณ b ถ้าเกิดว่าคูณ 2 เข้าไปทั้งสมการก็จะได้ว่า ค่า k ใหม่เนี่ย k prime นะครับ ผมให้เป็นตัวนี้ ก็จะกลายเป็น c กำลัง2ส่วนด้วย a กำลัง2 b กำลัง2ทุกท่านจะเห็นว่ามันสามารถยกกำลัง2ดึงออกมาด้านนอกได้ ก็จะกลายเป็นตัวนี้ เพราะงั้นมันก็เลยมีค่าเท่ากับ kx กำลัง2นั่นเองครับผม เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อ ก็ตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่า 2 ของ k ใช่ไหม ก็เป็น 2 อันนี้เป็น 4 นะครับ อันนี้ก็เป็น 4 คูณ 2 เข้ามาแล้วนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอามาคูณกันเนี่ย ก็คือการที่เรานำสมการมารวมกัน อย่างเช่น โอ้ขออภัย ตรงนี้ ก็คือสมมุติว่าเป็นสมการ a บวก b นะครับ ได้ c เหมือนเดิม มีค่า k เท่ากับ k 1อ๋อ ไม่เอา เอาเป็น ka ไม่ใช่ค่าคงที่ของกรดนะ แล้วก็ c บวก d เท่ากับ f เป็น kb ปรากฏว่าผมเอาสมการ 1 กับสมการ 2 นะครับ มารวมกันก็คือเป็น a บวก b บวก c นะครับ จะได้เป็น บวก d ด้วย จะได้เป็น C บวก F อันไหนมีเราก็ตัดทิ้งนะครับ จะได้เป็น A บวก B บวก D นะครับ จะได้ F ก็เป็นการนำค่า K มาคูณกัน อย่างเช่นตรงนี้ ถ้าเกิดว่า KA ใช่ไหม ก็จะเท่ากับ C ส่วนด้วย A คูณ B นะครับ KB นะครับ ก็จะได้เป็น F ส่วนด้วย C คูณ D ถ้าเกิดว่า KA คูณ KB นะครับ ก็จะได้เป็น C ส่วน A คูณ B นะครับ คูณกับ F ส่วนด้วย C คูณ D C ตัด C นะครับ จะได้เป็น F ส่วนด้วย ABC นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ค่า KAB นะครับ ที่เอามารวมกันตรงนี้ก็จะได้เป็น F ส่วนด้วย อ๋อ ตรงนี้เป็น D นะ ผมเขียนผิด เอาใหม่ ABD นะครับ ตรงนี้ F ก็จะกลายส่วน ABD เหมือนกันครับผม ก็คือที่มาของการคูณกันนะ แล้วก็โอเค เราก็เขียนเข้าไปครับ ตรงนี้บวกกันมันอยู่คนละข้างนะครับ ตัดทิ้งได้นะครับ เราก็จะได้ว่าเป็น 2a 2บวกกับ 4b 2จะกลายไปเป็น 2a 2b บวกกับ 3b 2นะครับ เอ๊ะทำไมไม่ลบ 3b 2นะครับ เราก็ตัดทอนนะครับ ตรงนี้ b หายไปนะครับ ก็จะเหลือ b 2ตัวเดียว เราก็ตรวจสอบดูว่ามันตรงกับบนบนไหม ก็ดูแล้วนะครับว่าอันนี้ a 2 a 2ก็มี 2 ตัว b ก็มีตัวหนึ่ง ส่วน 2a 2b ก็มีตัวนี้เท่ากันนะครับ เพราะงั้นเราสามารถตรวจสอบได้นะ จบไปแล้วครับสำหรับข้อคงค่าสมดุล